ทีมแพทย์ชลบุรีรอประเมินอาการเจ็บเคลิชคาดทราบผลอังคารนี้ ทีมแพทย์ประจำสโมสรชลบุรี เอฟซี อัปเดตอาการบาดเจ็บของแนวรับคนสำคัญอย่างเรนาโตเคลิชที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าในเกมบุกพ่ายพีทีประจวบ เอฟซี หนึ่งต่อสาม ว่ามีอาการบาดเจ็บหนักแค่ไหนและจะสามารถลงสนามในเกมนัดต่อไปที่จะเปิดชลบุรี ยู ที เอ สเตเดียม พบกับเมืองทอง ยูไนเต็ดได้หรือไม่ หลังจากที่เรนาโตเคลิชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทัพฉลามชลในระบบ ห้า สาม สอง ในเกมพบกับพีทีประจวบ เอฟซี แต่ทว่าเขาลงเล่นได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายในจังหวะเข้าสกัดเกมรุกของตอพิฆาตล่าสุดมีรายงานว่าหนึ่งในสัญญาณที่ดีคือเรนาโตเคลิชสามารถเดินออกจากสนามได้ด้วยตัวเองทีมแพทย์ประจำสโมสรเผยว่าในตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าอาการของเรนาโตเคลิชนั้นรุนแรงมากแค่ไหนต้องรอเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งในวันอังคารนี้ สำหรับชลบุรี เอฟซี ยังคงมีปัญหาผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องโดยทีมไม่สามารถใช้งานสามแข้งหลักตลอดฤดูกาลนี้แน่นอนแล้วได้แก่สุขสันต์บุญตาสิทธิโชคพาโสและพานุพงษ์พลซาที่อยู่ในช่วงพักฟื้นหลังการผ่าตัดส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บและไม่ได้ลงสนามให้กับทีมในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมาได้แก่สุมัญญาปุริสาย ดานิโลอันเวส และอามาดูอตาลาส่วนที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมคือพิทักษ์พิมแปรและเจสซี่เคอร์แลนด์โดยมีเรเนโตเคริเป็นผู้เล่นที่บาดเจ็บรายล่าสุด